ที่แล้วที่โดวินหายไปมาดูกันว่าตอนนี้โดวินอยู่ไหนตอนนี้มันมาแล้วตอนนี้เอาไงดีฉันจะแค่นี้เฮ้ยจัดการได้เหรอมาดิ มาดิ ขอเตะกัน นี่เตะอ่ะ เดี๋ยวด้วยเอาวัคซีนมาไม่ได้เอาวัคซีนมา ไม่อ่ะอ่าเดี๋ยวกันทิ้งปืนไปเอาไป ฉันไม่เอาหรอกอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้ไม่ ฉันต้องยิงแกแล้วเขาว่าแกเป็นซอมบี้ไม่เหลือเฮ้ย นี่ เดี๋ยว เอาไปเลย เอาไปหมด เอาไป อ่ะไม่ ทำไมแกต้องทำคันยังไง ไม่สนแล้วถึงแม้แกจะเป็นอะไรจี ไปเลย กี่ เฮ้ยนายเป็นใคร แกเป็นใครล่ะถามหน่อยเถอะ นั่นเงเป็นกนกไง โดนมีดป้าเนี่ย นี่ไง ก็พิดานนะนี่ไง โอ้ย อี เอาปืนให้ฉันเหรอ ไม่ แกไม่มีวันยิงข้าได้หรอกได้สิยังไง ไหนอ่ะ เป็นไงล่ะแกยอมไหม ถ้าแกคิดว่ายอมก็มาสินี่ไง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  อึ๊บ เอ้ย และนี่คือสาเหตุที่โดวินหายไปจาก อี พี ซอมบี้กับตรงแก๊งกนกมีปัญหากันแค่นี้แหละจบ